เอาล่ะครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมเอง Ratcha วันนี้อยู่เกม Blue Archive กับช่วง จัด tier list ตีบอสกันอีกแล้วนะครับก็วันนี้เราเอาฮารุนะขึ้นปกเลยนะก็เป็นตัวละครโจมตีสีฟ้าที่แรงที่สุดในตอนนี้นะก็คงรู้แล้วใช่ไหมว่าผมจะเอามาจะตีบอสตัวอะไรก็คือชิโร่คุโร่นั่นเอง ก็เดี๋ยวผมจะแปะ tier list ไว้เหมือนเดิมนั่นแหละแล้วก็เราจะทำการรีวิวตัวละครไปเรื่อยๆเอาเฉพาะแค่เกรด S อะนะ เอาละไฟล์ต่อ เอามาวางไว้เลย เอ่อรูปนี้แหละเออใช่ถูกต้อง เอาละก็จะเห็นได้ว่าผมเรียงไว้แล้วนะมีทั้งหมดกี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดตัว ก็เหมือนเดิม S A และ B ถือว่าเป็นตัวละครที่สามารถเอามาใช้ได้ถือว่าดีเลยแหละในการตีบอสส่วน C D E ก็นั่นแหละไม่ได้แนะนำเท่าไหร่แต่ถ้าคุณไม่มีตัวละครแล้วจริงๆอ่ะก็ใช้แทนได้อะนะเรียงตามนี้เลยก็คือ S A B C D แล้วก็ E อะนะ เอาละเราไปดูตัวละครตัวแรกกันเลยดีกว่าไปกัน เอาละครับมาอยู่ที่ตัวละครตัวแรกก็คืออิซุนะก็เป็นตัวละครที่ผมยังไม่มีอะนะแต่เป็นตัวละครที่เกิดมาเพื่อตีบอสชิโรคุโร่เลยแหละ ก็ดูได้จากสกิล อี เอ็กซ์ เลยนะเพิ่มความเร็วโจมตี ยี่สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ หลังย้ายไปจุดที่กำหนดเป็นเวลา สามสิบ วิก็คือเราสามารถหลบหลีกการโจมตีของชิโรคุโร่ได้อย่างง่ายดายโดยใช้ค่าคอสแค่สามเองนะเป็นสกิลที่ดีมากในการหลบสกิลบอสนะ แล้วก็ยังมีนี่ สร้างความเสียหาย สี่ร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของค่าโจมตีให้กับศัตรูในรัศมีทุกการโจมตีทั่วไปหกครั้ง ลองคิดดูสินี่แค่เลเวลหนึ่ง สี่ร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะถ้าเลเวลสูงสุดถึง แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะถือว่าแรงมาก ส่วนสกิลเราก็จะทำให้สกิล เอ็กซ์ นั้น แรงขึ้นอีกเมื่อหลบหลีกแล้วจะทำการโจมตีได้แรงขึ้นอีกตั้ง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เอาละสำหรับอิซุนะก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละ ไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่า ไปกันเอาละครับก็มาอยู่ตัวที่สองกันแล้วนะครับก็คือฮารุนะก็เป็นตัวละครที่ผมค่อนข้างอวยเลยนะก็เลยขึ้นสี่ดาวไปแล้ว เอาจริงๆตัวนี้ถ้าจะทำเป็นห้าดาวผมก็ทำได้นะแต่ผมไม่ได้อวยถึงขนาดนั้น เรามาดูกันที่สกิลกันเลยดีกว่าสกิล อี เอ็กซ์ สร้างความเสียหาย แปดร้อยสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของค่าโจมตีศัตรูในแนวเส้นตรงแล้วความเสียหาย สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้งที่ที่เจาะเกราะศัตรูได้ก็คือ damage ยิ่งโดนยิ่งแรง แล้วก็ยิ่ง ยิ่งทำให้ศัตรูนั้นน่ะเกราะบางลงและจะโดนแรงมากขึ้นเรื่อยๆบวกกับสกิลรองที่ถ้าเราไม่เคลื่อนที่เลยอ่ะ damage จะแรงขึ้นอีกตั้ง สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะเป็นสกิลที่ดีมากๆสมกับเป็นตัวละครที่ แรงที่สุดในเกมนะสำหรับสายสีฟ้านะ แค่วงเล็บว่าสีฟ้านะ และณปัจจุบันด้วย เดี๋ยวก็จะมีคนมาโค่นเธอลง ไม่นานหรอก ไปดูตัวต่อไปกันดีกว่านะ ตัวต่อไปก็คืออิโอริก็เป็นตัวละครที่เป็นสายสีเหลืองนะ อาจจะแปลกไปหน่อยที่ทำไมผมถึงเอาสายสีเหลืองมาตีสายสีน้ำเงิน ก็ถึงมันจะตีไม่ได้แรงมากแต่ มันก็ยังพอเข้าอยู่นะ ด้วย skill นี้เลย สร้างความเสียหายเพิ่มเติม สี่สิบสามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของค่าโจมตีเมื่อโจมตีขณะที่ตัวเองไม่มีกำบัง ก็คือในด่านชิโร่คุโระอ่ะมันเป็นที่เปิดโล่งไม่มีกำบังอะไรเลย damage ของนางจะแรงขึ้นอีกตั้ง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะ บวกกับ skill ที่ยิงสามนัดเรื่อยๆ แล้ว damage จะแรงขึ้นอีก สมกับเป็นตัวละครที่ดีที่สุดในสีเหลืองอะนะ แล้วก็เหมาะกับตีบอสได้หลายๆตัวเลยแหละ เราไปดูตัวต่อไปกันเลยดีกว่า เอาละครับ ตัวต่อไปก็คือ อาริสึก็ ผมเห็นว่า damage ของนางเนี่ยแรงมากๆเลยนะ ก็คือค่าโจมตีของนางเนี่ยสูงมาก มากเป็นแบบต้นๆของเกมนี้เลยนะ ด้วย skill ที่สร้างความเสียหายถึง ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของค่าโจมตีและยิ่งยิงเข้าไป มากเท่าไหร่ยิ่งแรงขึ้นเท่านั้นนะนะ ทุกครั้งที่มีการ ใช้ skill อี เอ็กซ์ เนี่ยเพิ่มค่า cri อีกก็คือติด cri ขึ้นแล้วก็แรงขึ้นเรื่อยๆทุกครั้งที่ยิงนะ เป็นตัวละครที่ยิงบอสชิโร่คุโร่ได้แบบ ปลิวอะถ้าโดนเข้าไปสักทีนึงคือ หายอะมีร้องกันบ้างแหละ เอาล่ะเราไปดูตัวละครตัวต่อไปกันเลยดีกว่า เอาละครับมาอยู่กับตัวละครตัวต่อไปที่ไปอยู่เป็นสาย special นะก็คือคารินตัวนี้ถือว่าเป็นเทพในการยิงพวกบอสต่างๆเลยโดยเฉพาะ skill นี้เลยสร้างความเสียหาย หกร้อยแปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เฮ้ย แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของค่าโจมตี แล้วก็จะ damage แรงขึ้นอีก สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นเป้าหมายขนาดมหึมา ก็คือพวกบอสเนี่ยโดนเข้าไปเจ็บหนักมาก ยิ่งเลเวลสูงสุดเนี่ยแรงถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย เลยนะ แรงแบบสุดๆเลยอะถ้ามีคารินเนี่ยบวกกับ skill รองที่ทำให้การโจมตีของฝ่ายเราแรงขึ้นอีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เข้าไปตรงๆกับ ค่าโจมตีเลยนะ ถือว่าเป็นตัวละครที่เหมาะ ที่สุดสำหรับการตีบอสทุกตัวเลยนะ วงเล็บนะเป็นสาย special อะตัวต่อไปก็คือชิซุโกะก็ ผมไม่ได้ พูดเล่นนะตัวนี้มันเก่งอยู่เฉพาะด่านนี้นะ ก็ชิซุโกะจะเป็นตัวละครที่จะดีมากก็เมื่อสามดาวเว้ย ผมไม่แนะนำให้เป็นสองดาวเราไปใช้นะต้องเป็นสามดาวก่อนถึงเอาใช้ได้ก็คือเพิ่มค่า cri ของฝ่ายเรา เก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นตัวละครที่ใช้แทน ฮิบิกิได้เลยนะ ฮิบิกิก็เพิ่มค่า cri นี่ ก็ ถ้ามี ชิซุกุก็เหมือนกับมี skill ของฮิบิกิเสริมมา แต่ skill ที่เหลือของนางก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายนะ แต่การมีกำบังเพื่อลด damage เนี่ย อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีก็ได้นะสำหรับพื้นที่เปิดโล่ง การมาการมีชิซุโกะอยู่ในทีมก็จะทำให้ลด damage ที่ได้รับลงค่อนข้างจะเยอะนะ แล้วก็อีกสองตัวที่ผมไม่ได้รีวิวอย่างชุดว่าเอพวกชุดว่ายน้ำสองตัวผมยังไม่มีอะนะ แถมในเซิร์ฟ เจ พี ผมก็ไม่มีเหมือนกันน่ะสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละ ไปดู แอล ทู ดี กันดีกว่านะ ไปกัน เอาละครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ ไปละ บาย
<laughs> こうやって一緒に帰宅できるだなんて。たい焼きもこんなにたくさん買ってしまいましたし。たい焼きだと少し質素じゃないか、ですって？いいえ、私にとっては最高に贅沢な瞬間ですわ。では、先生、これを差し上げますわ。いいえ、あーんでなくては。一番好きなお方と一緒に、一番好きな食べ物をいただく。これぞまさしく。